เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเล็กสีเล็กอยู่นะครับบ้านสวยพร้อมอยู่นะครับ บรรยากาศดีมากเลยเหมาะอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจหรือจะทำธุรกิจ คาเฟ่รีสอร์ทก็เหมาะนะครับแปลงนี้บ้านสวยทำเลดีบรรยากาศดี ทำคาเฟ่คาเฟ่ได้เลยทำบ้านนาบ้านสวนอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจสบายบ้านหลังใหญ่บนพื้นที่สองไร่นะครับบ้านเป็นบ้านไม้เนื้อแข็งยกพื้นใต้ถุนสูงเทพื้นให้เรียบร้อย หรือจะก่อล้อมด้านล่างทำเป็นบ้านสองชั้นก็เหมาะครับ เป็นสไตล์บ้านสวนร่มรื่นครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆท่านใดสนใจก็ไปดูฐานที่จริงกันได้แปลงนี้อยู่องครักษ์นะครับองครักษ์นครนายกใกล้กับบ้านนาครับ บรรยากาศสุดชิลครับวิวทุ่งนาใกล้ชิดธรรมชาติโปร่งโล่งสบายมีโรงจอดรถเรียบร้อยมีครัวด้านบนด้วยนะครับของใช้มีครบทุกอย่างหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ราคาเปิดมาที่ ห้าล้านแปดแสน บาทบ้านสวยๆบนพื้นที่สองไร่ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ